สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์เสียโมจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับผมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยู่โดมใหญ่นะครับผม วังบัวนะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์ขนาดกลางๆนะครับผม เป็น KUBOTA ล้วนๆนะครับ อ่ะตัวแรกก็มาดูเลยครับเป็น L3608 SP นะครับคันนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้าครับ แล้วก็มีผานพวนให้1ชิ้นนะครับผม รถจดทะเบียนปี 58 นะครับ คันนี้ <coughs> L36 SP นะครับ รถคันนี้มันราคา 365,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม ถัดมาอีกคันครับ เป็นKUBOTA L4018 นะครับ L4018 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีก 1 ชิ้นยางใหม่ 4 เส้นครับ คันนี้มาในราคา 390,000 บาทนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม ถูกใจคันไหนทักเพจร้านมาถามแล้วก็เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นนะครับ ถัดมาอีกคันครับผมเป็นKUBOTA L4018 นะครับ คันนี้สวยๆครับ ยางใหม่ 4 เส้น ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มี ผานหลังให้อีก 1 พวงนะครับ คันนี้มาในราคา 455,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ สนใจยังไงติดต่อมาได้ครับผม แล้วก็มาKUBOTA L4018 อีก 1 คันนะครับผม คันนี้มาในราคา 420,000นะครับ พูดคุยราคากันได้ครับ มีอุปกรณ์ใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีก 1 ชิ้นนะครับผมด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็น L4018 เหมือนกันครับ นี่ก็มาในราคา 425,000 บาทเท่านั้นเองนะ พูดคุยราคาได้ครับผม มีอุปกรณ์ใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานหลังให้อีก 1 พวงนะครับ ถัดมาครับผมเป็นKUBOTA L40 อีก 1 คันนะครับผม ตัวนี้มาในราคา 445,000 บาท มีใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีก 1 ชิ้นนะครับ อ่ะ ตัวนี้ 40 อีกเช่นกันครับผมKUBOTA L4018 นะครับ ตัวนี้ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีก 1 ชิ้นนะครับ รถคันนี้มันราคา 455,000 บาทเท่านั้นนะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี 63 นะลูกค้านะ สนใจยังไงติดต่อมาได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อีกคันนึงครับผม เป็นKUBOTA L3218 นะครับ คันนี้มาในราคา 365,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผมมีอุปกรณ์หน้าหลังให้ครับผมคันนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น L4018 อีกเหมือนกันนะครับผม L4018 นะครับ รถคันนี้มีราคา 445,000 บาทนะครับผมมีอุปกรณ์หน้าหลังให้นะครับผม ยางใหม่4เส้นครับคันนี้ ถ้าสนใจยังไงนะครับผมKUBOTA ขนาดกลางๆ 363240 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเพจร้านมาแล้วก็ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น สนใจสอบถามโทรมาได้เลยครับผมขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอขอบคุณครับ